ของดีจังหวัดเชียงใหม่นะผมรถผมเพิ่งไปรับมาจากจังหวัดเชียงใหม่เลยคันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากครับเป็น Mitsubishi Pajero 2.4 GT Premium Elite Edition นะครับผมออปชั่นที่จัดเต็มอยู่แล้วปี 2022 คันนี้เนี่ยวิ่งมาเพียงอยู่ที่ 40,200 โลเองนะครับผมเจ้าของเดิมวิ่งมาน้อยมากนะครับผมตัวรถคันนี้เนี่ยผมตั้งขายไว้อยู่ที่ 989,000 บาทนะครับผมประหยัดกว่าป้ายแดงไปอยู่ที่ 580,000 บาทเลยนะครับผมจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ 16,500 บาท เจ้าของเดิมดูแลรักษารถมากเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามาจากเจ้าของเดิมเนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับอาจจะเป็นส่วนของด้านภายนอกตัวรถนะครับผมนี่ครับที่มาจากเจ้าของเดิมๆเลยฝากระโปรงนะครับผมไม่ได้มีรอยสะเก็ดหินมีนิดเดียวนะครับผมนิดเดียวเลยจริงๆนะฮะกันชนหน้าใหม่ๆกิบๆเลยนะครับผมแม็กไม่ได้มีรอยทั้ง4ด้านเลยเป็นยางไป22ออกห้างมานะครับผมออปชั่นคันนี้ก็มีเต็มๆอยู่แล้วครับผมเพราะเป็นตัว Elite Edition แต่อันนี้เราให้มาดูว่าจากสภาพจากเจ้าของเดิมว่าเขาดูแลรักษารถเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่ครับด้านท้ายเป็นประตูไฟฟ้านะครับผมไฮไลท์ของเขาคือน็อตเดิมเลยนี่ครับน็อตเดิมไม่ได้มีไขเลยนะฮะผม แต่คุณผู้ชมซื้อรถไปกับผมสบายใจได้เลยครับผมรับประกันว่าถ้ามีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำกอไม้ผมซื้อคืนเลยอันนี้จะเป็นสภาพภายนอกของฝั่งนี้นะผมสภาพภายนอกผมให้ไป 98% เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นส่วนด้านสภาพภายในนะครับผมนี่ครับพวงมาลัยใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะครับผมไม่ได้มีริ้วไม่ได้มีรอยขาดเลยนะผมนี่ครับเลขไมล์อยู่ที่ 40,200 กว่าโลนะฮะ คอนโซลหน้าไม่ได้จอดตากแดดยังใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะครับผมรักรถไม่รักรถดูที่หน้าจอนะครับผมไม่ได้แกะออกเลยนะครับผมกันรอยนะครับผมออกมาจากห้างเลยสภาพเบาะคนนั่งแล้วก็สภาพเบาะคนขับนะครับผม สมกับเลขไมล์ 40,000 โลแน่นอนนะครับผม นี่ฮะเดี๋ยวให้มาดูในส่วนของด้าน ท้ายนะครับผม สภาพเบาะด้านท้ายอันนี้เราต้องทำความสะอาดฟอกเบาะให้นะครับอาจจะมีคราบการใช้งานเพราะผมเพิ่งไปรับรถมาจากลูกค้าเลยนะครับผมต่อมาจะเป็นส่วนของด้านสภาพห้องเครื่องรถยนต์ของคันนี้นะครับผมสตาร์ทห้องเครื่องให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงเครื่องว่าเสียงเครื่องเป็นยังไงนะครับผมเสียงเครื่องแน่นแน่นอนผมรับประกัน1ปีจากศูนย์มิตซูบิชิเลยถ้ารถคันนี้ซื้อไปมีปัญหาสามารถขับรถเข้าสู่มิตซูบิชิได้เลยนะครับผมนี่ครับน็อตเดิมเลยฝากระโปรงไม่ได้มีรอยไขเลยนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวให้มาดูด้านหน้านะครับผมเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบหมดเลยนะครับผม mark color โรงงานนะครับผมหรือรอยแต้มสีนี่ครับอยู่ตรงหมดเลยนะครับลูกค้า คันนี้เนื้อหอมแน่นอนนะครับผมแป๊บเดียวผมขายแน่นอนนะครับผมสำหรับคนที่สนใจดูคลิปนี้แล้วติดต่อได้เลยนะครับผมห้ามพลาดเลยนะครับ